แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ที่อัปเดตข้อมูลข่าวโควิด-19 นะวันที่ 26 เมษายน 2564 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดต 10 จังหวัดติดเชื้อโควิด-19 สูงสุดประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 นะคะ ไปเริ่มกันที่อันดับ 1 นะคะ กรุงเทพมหานคร วันนี้ 900 กับอีก 1 ราย ยอดสะสม 9,076 รายนะคะ 2 สมุทรปราการวันนี้ 110 ราย สะสมอยู่ที่ 1,176 ราย อันดับ 3 ชลบุรีนะคะ วันนี้ 100 กับอีก 4 ราย ยอดสะสม 1,963 ราย อันดับ 4 นนทบุรี วันนี้ 97 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 1,248 ราย อันดับ 5 เชียงใหม่วันนี้ 84 ราย สะสมอยู่ที่ 3,232 ราย อันดับ 6 สุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ 61 ราย สะสมอยู่ที่ 471 ราย อันดับ 7 สมุทรสาครวันนี้ 56 ราย สะสมอยู่ที่ 709 ราย อันดับ 8 นครปฐมวันนี้ 48 ราย สะสมอยู่ที่ 392 ราย อันดับ 9 สงขลาวันนี้ 38 ราย สะสมอยู่ที่ 488 ราย อันดับ 10 เพชรบุรีนะคะ วันนี้ 32 ราย สะสมอยู่ที่ 350 ราย เป็น 10 อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยรายใหม่นะคะ สูงสุด 26 เมษายน 2564 ขอบคุณแหล่งข้อมูลกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ประจำวันจันทร์ที่ 26 เมษายน 2564 ณ เวลา 1 นาฬิกานะคะ